ยเฉพาะวันนี้นะมีหลากหลายประเด็นให้ได้ติดตามกันนะคะหลากหลายเรื่องค่ะเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันในเรื่องของการเตรียมเป็นเจ้าภาพนะจังหวัดสงขลาในการสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศซึ่งเป็นครั้งที่ 43 นะคะโดยจังหวัดสงขลาค่ะเตรียมพร้อมต้อนรับผู้แทนหอการค้าทั่วประเทศและก็กลุ่ม YEC จากทุกภูมิภาคในฐานะเจ้าภาพจัดงานสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ 43 ค่ะเขาจัดระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 พฤศจิกายน 2568 นี้ภายใต้แนวคิด BCG ค่ะ ประธานหอการค้าจังหวัดสงขลานายทรงพลจังสิริวัฒนธรรมรงค์ค่ะได้กล่าวถึงความพร้อมในการจัดงานสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ 43 ที่จังหวัดสงขลาเป็นเจ้าภาพซึ่งก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 พฤศจิกายน 2568 โดยงานนี้นับเป็นเวทีสำคัญนะคะในการเชื่อมโยงภาคธุรกิจเอกชนกับภาครัฐภายใต้แนวคิด BCG โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้เครือข่ายหอการค้าทั่วประเทศรวมถึงผู้ประกอบการท้องถิ่นได้แลกเปลี่ยนมุมมองวิเคราะห์สถานการณ์เศรษฐกิจแล้วก็กำหนดข้อเสนอเชิงนโยบายที่เป็นรูปธรรมเพื่อส่งต่อถึงรัฐบาลผ่านเอกสารสมุดปกขาวค่ะซึ่งก็ถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการสะท้อนปัญหาและก็แนวทางในการแก้ไขจากภาคธุรกิจโดยตรงในฐานะเจ้าภาพจังหวัดสงขลาค่ะได้เตรียมโชว์ศักยภาพผ่านแนวคิด BCG ค่ะได้แก่อันดับแรกก็คือ B คือ Business นะคะสงขลาเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ภาคใต้เชื่อมต่อด้วยสนามบินนานาชาติรถไฟรางโคที่กำลังก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกและก็พรมแดนติดกับมาเลเซียรวมทั้งเป็นแหล่งการลงทุนที่โดดเด่นในอุตสาหกรรมการศึกษาการแพทย์แล้วก็กีฬาพร้อมศักยภาพที่เป็น MICE City และ Sport City ของประเทศค่ะ C Cultural ค่ะเมืองพหุวัฒนธรรมที่ผู้คนหลากหลายเชื้อชาติแล้วก็ศาสนาโยรวมกันอย่างสันติสะท้อนผ่านอาหารศิลปะแล้วก็วิถีชีวิตที่หลากหลายกำลังขับเคลื่อนสู่การเป็น Creative City of Gastronomy ของยูเนสโกค่ะ G ก็คือ Gastronomy นะคะก็คือสงขลาขึ้นชื่อเรื่องของอาหารการกินที่มีความอุดมสมบูรณ์หลากหลายแล้วก็มีรากฐานจากการค้าขายระหว่างประเทศทางอาหารจีนมุสลิมไทยและก็ตะวันตกโดยทะเลสาบสงขลาก็ยังเป็นแหล่งอาหารทะเลที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของไทยด้วยค่ะ
ทางนี้นะคะก็อยากให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้สัมผัสว่าสงขลาคือเมืองแห่งโอกาสนะคะทางด้านการค้าการลงทุนและก็การท่องเที่ยวมาหนนี้เนี่ยรับรองนะคะว่าจะได้ประสบการณ์ไหมและก็ความประทับใจกลับไปขณะเดียวกันนะคะหอการค้าสงขลาเขาก็เตรียมผลักดันประเด็นสำคัญในเวทีนี้เช่นการพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนการดันเขตเศรษฐกิจพิเศษสงขลารวมถึงการต่อยอดอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและอาหารฮาลาลเพื่อสร้างความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจภาคใต้และข้อเสนอถึงรัฐบาลนอกจากการยื่นสมุดปกขาวแล้วค่ะหอการค้าสงขลาเนี่ยเขาก็ยังเสนอรัฐบาลให้เร่งมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเช่นการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณปี 2568 ถึง 2569 การเร่งคืนภาษีให้ประชาชนและผู้ประกอบการโดยเร็ว สนับสนุนอีเวนต์และเทศกาลระดับนานาชาติ เพื่อดึงเม็ดเงินท่องเที่ยวเข้าประเทศ พร้อมทางเสนอแนวทางระยะยาวในการสร้างแรงจูงใจให้นักลงทุนใช้สินค้า แรงงานและก็บริการในพื้นที่ เพื่อให้เม็ดเงินหมุนเวียนกลับสู่ชุมชน ไม่ใช่เพียงการใช้พื้นที่โดยที่รายได้กลับไปส่วนกลางค่ะ
สำหรับสิ่งที่จังหวัดสงขลาจะได้รับการเป็นเจ้าภาพในวันนี้นะคะ ก็นับเป็นโอกาสสำคัญค่ะที่จังหวัดสงขลาจะได้แสดงศักยภาพด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และวัฒนธรรมท้องถิ่นต่อสายตาผู้เข้าร่วมงานจากทั่วประเทศ และก็ตลอดระยะเวลาของการจัดประชุม ซึ่งคาดว่าจะมีผู้มาเข้าร่วมกว่า 1,500 คนนะคะ ซึ่งก็จะช่วยสร้างเม็ดเงินสะพัดมหาศาลจากการพักโรงแรม ร้านอาหาร คาเฟ่ การท่องเที่ยว รวมไปถึงสินค้าพื้นถิ่นและก็ของฝาก โดยถือเป็นการใช้ไมซ์อีเวนต์เป็นกลไกกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างแท้จริง การเป็นเจ้าภาพในวันนี้นะคะ ไม่เพียงแต่จะสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว และก็ธุรกิจบริการเท่านั้น แต่ว่ายังเป็นการตอกย้ำบทบาทของสงขลาในฐานะศูนย์กลางเศรษฐกิจภาคใต้ที่พร้อมก้าวสู่ภูมิภาคอาเซียนค่ะ สุดท้ายขอแรงชาวสงขลานะคะ ร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดี ต้อนรับผู้มาเยือนด้วยไมตรีจิต พร้อมกับสะท้อนเอกลักษณ์ความเป็นเมืองแห่งรอยยิ้ม แล้วก็การค้าขาย เพื่อสร้างความประทับใจ และก็ตอกย้ำศักยภาพของจังหวัดสงขลาในการเป็นเมืองเศรษฐกิจที่พร้อมที่จะก้าวไกล และก็ต่อยอดสร้างโอกาสใหม่ๆ ทางด้านของการท่องเที่ยวการลงทุนในอนาคตอย่างเต็มภาคภูมิค่ะ
เราอยากโชว์ business ของเราว่าสงขลามันมีอะไรหลายอย่างที่คนในประเทศไทยหลายเมืองยังไม่รู้จัก แล้วก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้มา มาครั้งนี้คุณจะรู้ว่านี่คือเมืองแห่งโอกาสในการลงทุนการค้าการลงทุนของคุณที่ภาคใต้เป็นหัวเมืองหลักของภาคใต้ของเรานะครับ แล้วอีกด้านหนึ่งด้าน C นี่คือ cultural เราเป็นเมืองที่เป็นพหุวัฒนธรรม เรามีคนไทย คนจีน คนมุสลิม คนคริสต์ ไทยพุทธไทยจีนอยู่ร่วมกันอย่างสันติ เราเป็นเมืองที่มีศิลปะวัฒนธรรมอาหารการกิน ซึ่งหนึ่งในนั้นเรากำลังขับเคลื่อนตัวเมืองเราไปสู่ Creative City of Gastronomy ของ UNESCO ด้วยนะครับ และด้านสุดท้ายคือ G ก็อย่างที่บอกคือ Gastronomy ด้วยความโดดเด่นของเรื่องอาหารการกินที่ใครไปใครมาหาดใหญ่สงขลาหรือจังหวัดสงขลาเราเนี่ยเขาจะพูดว่าที่นี่อาหารอร่อย ก็ความอุดมสมบูรณ์ของอาหารเราก็มีพร้อมเรามีทะเลสาบสงขลาซึ่งเป็นหนึ่งในลากูนเดียวของประเทศไทยที่เป็นลากูนที่อุดมไปด้วยสัตว์ทะเลที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก ความโดดเด่นเหล่านี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราจะนำมาเสิร์ฟแล้วก็มานำเสนอให้กับพี่น้องชาวหอการค้าทั่วประเทศที่เดินทางเข้ามาร่วมงานสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งนี้ พร้อมกันนี้เรามีทำลายแทงร้านค้าร้านอาหารเส้นทางท่องเที่ยวต่างๆ เรามีโปรแกรมทริปออกแบบมาให้กับคนที่มาร่วมงานค่อนข้างเยอะมากครับก็คิดว่า ที่คนที่ได้มาครั้งแรกก็จะได้รับความประทับใจกลับไปอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้อานิสงส์ก็คือการใช้จ่าย spending per head ต่อคนตรงนี้สูงกว่าการท่องเที่ยวปกติมาก จะเกิดเม็ดเงินสะพัดในระบบเศรษฐกิจจังหวัดสงขลาแน่นอน โอกาสมันมีโอกาสเชื่อมโยงกันได้หลากหลายมากนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นโอกาสอันดีของสงขลาเราครับ นอกเหนือจากนี้ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวสงขลาทุกคนนะครับ ก็ขอให้พวกเราร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับชาวหอการค้าทั่วประเทศที่เดินทางมาครั้งนี้